ใช้กาวก็ได้กาวก็ใส่ไปได้
สีเสมอกันเลยเนี่ย ผัวก็เมีย
มันจะหักอยู่แล้วอะดิเนี่ยมันไอ้นี่แล้วเนี่ยดูดิ
มันจะหักอะไรอะรอยใหม่เลยดูดิ
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงกรึบกรับอะไรเลยนะแบบ
ดูรอยดิไม่มี
ไม่อยู่แผ่นไหนก็ต่อแผ่นนี้ไงใส่ไม่เนี่ย
แบบรอยเก่าเลยหมู
กาวตาช้างก็ได้
ตัดเลยจ้ะ
เอาเนี่ย กาวร้อนหยอดให้มันติดก่อนแล้วก็เอาทิชชู่เข้ารอบแล้วก็หยอด
ทันละ กางเกงยีนขาสั้นนะคะชายหญิงนะคะ 3,000 นะคะลูกค้า ประมาณ 120-130 ตัวโดยประมาณนะคะ ต้นทุนตกตัวละ20 กว่าบาทนะคะลูกค้า ป้ายส้มค่ะ มาใครรับรีวิวส่งฟรี ของผู้ชายนะคะนี่มันชายหญิงรวมนะ รูทแบรนด์รูท ผ้าสะอาดนะคะป้ายนี้นะขายมานานแสนนานนะคะ
สอง ร้อยเลย
<laughs> ทรงสวยนะคะนี่ลูกค้าแบบงานดีอะ
เกือบแล้วมันอีกนิดนึง
รูท มันไม่ได้แบบว่าสั้นจุดจูเสมอหูหรือว่า เซ็กซี่เลยนะคะลูกค้ามันจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ของผู้ชายก็จะเป็นทรงแบบ3ส่วนนะคะของผู้หญิงก็จะมี3ส่วนมั่งแล้วก็ขาสั้นมั่งนะคะ สีสดผ้าสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะสำหรับรุ่นนี้นะอู้ทรงสวย ผ้าสะอาดมากเลย อุ้ยมีประเทศแอฟริกาด้วยเหรอลี สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันทุกคนนะคะจากประเทศแอฟริกาสบายดีค่ะเขาฟังเรารู้เรื่องใช่ไหม
กาเลย
<laughs>
กูก็ว่าวภาษาอังกฤษ
ทรงช่างค่ะ
ว่าวภาษา
<laughs> นี่ลูกค้า แต่งขาดก็มีนะคะ จริงเอาไปขายได้เลยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะ มันสะอาดนะคะลูกค้าผ้ามันค่อนข้างสะอาดอยู่แล้ว ขาย50-60ได้หมดนะคะ ต้นทุน20-25 บาทได้มั้ง เนี่ย สีสด ผ้าสะอาดนะคะ แก๊ปแก๊ป ทรงสวย ดูดิแต่งขาดผู้ชายเอ๊ะทำไมแสงมันจ้าๆวะตรงนี้ ฟังเข้าใจน้องๆคนไทยอุ้ยขอบคุณค่ะ <coughs> เกต คนไทยใช่ไหมอ๋อไปอยู่ที่นู่นเหรอคะ <coughs> ไปอยู่ที่ต่างประเทศเนาะอ๋อเป็นคนไทย <laughs> สบายดีค่ะ <laughs> แต่จริงๆแอฟริกาเขาก็ขายนะ ผ้ามือสองแบบนี้เนาะยกกระสอบแบบนี้
เราจะไปบุกเบิกที่ประเทศอะไร
<laughs> อุ้ยเนี่ยสวยนะแต่งขาด
อเมซอน
พม่าก็ไปไม่ได้กลัวเจอ
ใครรับได้เลยนะลูกค้าคุ้มนะคะลูกค้าเนี่ยดูดิทรงสามส่วนของผู้ชายเนี่ยพี่ขายตัวละ100ได้นะคะหนูเห็นเขาขายกัน100นะ80 100นะคะต้องเป็นเกรดนี้นะพี่ไม่เอาแบบไอ้สีซีดๆเป้าบางๆไม่ใช่นะมันคนละเกรดกันนะคะอันนั้นมันหางผ้านะคะ อันนี้มันเป็นกระสอบแบบเกรดดีนะคะ CK ใช่ไหม ผ้ายังหนายังดีอยู่นะคะแรงเลอร์ค่ะ ไม่ใช่ไอ้ที่สีซีดๆเป้าบางๆที่ไปขายตัวละ50 บาทไม่ใช่นะมันคนละเกรดกันนะคะ อันนี้ผ้ายังดีอยู่ อยากอ๋อเปิดสเวตเตอร์คอกลมเดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวเปิดให้นะลูกค้าสเวตเตอร์คอกลมนะคะ คือมันไม่ใช่ฤดูมันไงแล้วลูกค้าแล้วของมันไม่มันมีน้อยมันไม่เยอะเลยไม่ค่อยได้เปิดนะคะ สำหรับสเวตเตอร์คอกลมสเวตเตอร์ hood อะไรอย่างเงี้ยเปิดบ้างนิดหน่อยนะคะว่ามันไม่ใช่ฤดูมันไงแบบ แต่มีสินค้า
เปิดกัน นานๆที
<laughs> เปิดบ่อยๆไม่ค่อยได้นะคะ เนาะมันไม่ตรงฤดูมันเนาะ หน้าหนาวเนี่ยเปิดทุกวันเช้าเย็นเลยแหละบอกเลยสเวตเตอร์นะคะ
เปิดเหมือนพัดลมอ่ะถ้าหน้าหนาว
เปิดแบบระเบิดระเบ้อเลยอะเนาะตามฤดูกาลนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเปิดให้ เรื่อยๆเนาะ ดูดิงานสะอาดนะคะเห็นป่ะมันไม่สั้นแบบจุ๋ๆนะลูกค้ามันไม่สั้นเกินนะคะ ใส่ได้พอดีพอดีนะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ ต้นทุน20 กว่าบาทลูกค้า เอาไปรีดนิดเดียวขายได้เลยเนี่ย โอ้ยพัดลมตอนนี้มี1 2 3 4 5ป้ายหนูนะพี่โจ๊ก อย่าบอกนะว่าร้านใหม่นี่จะ ลงพัดลมบึ้มๆเลยเหรอ เดี๋ยวไอ้เบนซ์ก็
บุกจริง
ไปทุกวันหรอก <laughs>
บุกจริงนะบอกให้
ผ้าร่มลงเยอะมากเลยพี่โจ๊ก200 ลูกได้ตอนนี้ที่โกดัง อุ้ยเป็นไง ใช่ด้วยพี่โจ๊กเปิดร้านใหม่เบนซ์สาขา2ลงผ้าร่ม
ที่ไหนอ่ะ
บางกะดีบางกะดี
บางกะดีอยู่ตรงไหนวะ
ไปบุกเลย
ลงหรือยัง
เดี๋ยวหนูไปตัดริบบิ้นด้วยพี่โจ๊กเปิดร้านนะนะ
เออเดี๋ยว เรียกไปตัดเลย
ไม่เดี๋ยวจะไปประเดิมให้เลยเดี๋ยวจะไปประเดิมร้านเลย
แต่อย่าให้เบนจับอะไรนะ
เกลียดแล้วพูดไปดักเขา ไม่ไว้ใจ
ถึงขั้นหัวเราะเลย
เขาจะไม่ไว้ใจอยู่
โอ้
โอ้แสงจ้ามากเลยอ่ะ ต้องเข้าไปตรงนู้น
นี่จะทรงโจรอย่าแถมยังมือไวอีกต่างหาก
ใครจะเอานะคะลูกค้าสั่งมานะ
กลัวไหม
ใครโอนเงินวันนี้ก่อนบ่าย 3 โมงส่งได้เลยรอบวันนี้เลยนะคะ ใครจะเอาก็สั่งเลย สั่งเขาไว้เดี๋ยวเขาไปก่อนนะ รีวาย
เขาไม่ไปหรอกเขาจะขาย
สีดีมากเลยสีจริงสดมากนะพี่อันนี้คือแบบแสงมันจ้าแดดมันแรงนิดนึงนะคะ แสงมันก็เลย แรงๆเนี่ยรีวายค่ะ
อืม
เบนซ์ก็เหมือนเดิมเลยอ่ะลูกค้า แคปหน้าจอนะคะลูกค้าใครจะสั่งยีนขาสั้นป้ายส้มนะคะ แคปแล้วสั่ง inbox ได้เลยขอบคุณค่ะ